สวัสดีค่ะ พบกับมินิมอเตอร์โชว์ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์สไตล์ของคนชัยภูมิวันที่ 18 19 20 พฤศจิกายนนี้นะคะ ทุกท่านจะได้พบกับโปรโมชั่นมากมาย ไปชมกันเลยค่ะ
โปรโมชั่น All New MG 5 คันนี้ ฟรีดาวน์ขับฟรี 70 วัน และจองภายในงานรับทองคำ1เส้น และพบกับโปรโมชั่นรุ่นต่อไป
GHS PHEV รับส่วนลดสูงสุด 200,000 บาท หรือรับดอกเบี้ยสุดพิเศษ 0%นานถึง 5 ปีกันไปเลย โปรโมชั่นดีแบบนี้รีบๆกันหน่อยนะครับ พบกับรุ่นต่อไป
MG ZS รุ่น D พัดดาวเพียง 29,000 บาท แถมฟรีชุดแต่งรอบคัน และขับฟรีอีก 70 วัน
พบกับโปรโมชั่นเต็ม max ไปแล้วนะคะ นอกจากนั้นหากมาทดลองขับภายในงาน ยังได้ร่มสุดชิค แบบนี้นะคะจาก MG Chaiyaphum ไปเลยค่ะ และมาพบกันค่ะ
Focus on me harder. Stay a little longer. Baby, don't you leave. I can be your songbird. Focus.